สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี แก้ อินเทอร์เน็ตการแลนของเรานะครับ มันขึ้นว่า Unidentified Network นะครับ วิธีแก้ก็ง่ายมากนะครับ เนื่องจาก มี คนคอมเมนต์ถามผมมานะครับ ว่า ของผมขึ้น Unidentified Network จะแก้ยังไงนะครับ วิธีแก้ก็ง่ายมากเลยนะครับ ก่อนอื่นให้คลิกขวาที่ This PC ของเรานะครับ หรือถ้าเป็นเครื่องอื่นก็น่าจะเป็น My Computer นะครับ คลิกขวาเสร็จให้เราเลือก Property นะครับ อันนี้ผมใช้ Windows 10 นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Device Manager นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Windows อื่นก็ให้เลือกหาคำว่า Device Manager ให้เจอนะครับ พอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรามาที่ Network Adapter เลยนะครับ กดที่ลูกศรตัวนี้นะครับ มันจะขยาย ช่องอื่นๆมา ซึ่งส่วนมากถ้าเป็นการ์ดแลนของเราเนี่ย มันจะเกี่ยวกับ Network Connection นะครับ ของผมก็จะเป็นตัวบนสุดนี้นะครับ แต่ละคนอาจจะการแลนไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราลองหาดูว่าเราใช้ตัวไหนนะ แล้วก็หลังจากหาเจอแล้วนะครับ ให้คลิกขวา ที่ตัวนั้นๆ เลือก Property นะครับ จากนั้นจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาให้เราเลือกที่เมนู Advanced นะครับ เลือก Advanced มาปุ๊บ ให้เราหา คำว่า locally administ อะไรเนี่ย administrator address นี่นะครับ หรือของบางเครื่องนะครับ มันจะเขียนว่า network address นะครับ แต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมมันจะเขียนว่า locally administrator นะครับ address ของเพื่อนๆนี้อาจจะเป็นคำว่า network address ก็ได้นะครับ เลือกตัวเดียวกันครับ พอเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เราติ๊กอยู่ 2 ช่องนะครับ ช่องแรกเป็น value ช่องที่ 2 เป็น not present นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้นะให้มันติ๊กช่อง value นะครับ แล้วให้เราใส่ค่า ตัวเลขอะไรก็ได้นะครับลงไป อย่างผมจะใส่เป็น 1 2 3 4 5 6 นะแล้วผมก็กด โอเค เดี๋ยว network มันจะ reset แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมจากที่รูปโลกตอนนี้เป็นรูป network ใช้ได้แล้ว คราวนี้เราก็ลอง ไปเข้าเว็บไซต์ดูนะครับ ก็จะสังเกตว่า เว็บไซต์เราก็จะเข้างานใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ สำหรับใครที่ อินเทอร์เน็ตขึ้นคำว่า Unidentified Network นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ